ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ วงการวิทยาศาสตร์ระบุว่า สมองเป็นกลไกสำคัญสูงสุดในร่างกายมนุษย์ ถึงแม้คนไข้จะล้มป่วยอาการขั้นโคม่า ลมหายใจรวยรินหรือไม่หายใจเลย แต่ถ้าเครื่องตรวจสมองยังระบุว่าคลื่นสมองทำงานอยู่ แสดงว่าผู้ป่วยยังไม่ตาย เขาเพียงแค่สลบไปเท่านั้น ไม่ว่าจะสลบนานเป็นชั่วโมงเป็นวันๆ ก็ต้องให้ออกซิเจนกระตุ้นลมหายใจช่วยยื้อชีวิต จะชี้ขาดว่าตายแล้วไม่ได้ กรณีนี้ทางศาสนาถือว่า อารมณ์ทวารทั้งห้ายังมีอารมณ์ตกค้างอยู่อีก ผู้ป่วยจะรู้สึกเสมือนหนึ่งนอนหลับแล้วฝันไป โดยมีใจหรือมโนทวารเป็นผู้ฝัน และเรียกห้วงเวลาคับขันของชีวิตนี้ว่า มรณาสันนุการ ช่วงที่บ่งชี้ว่าความตายกำลังมาเยือน ฝันหรือนิมิต ที่เกิดขึ้นกับมโนทวารตอนนี้ ชัดเจนเหมือนนอนดูหนังในโรงภาพยนตร์ แสงสีเสียงเสมือนจริงเป็นธรรมชาติ แต่ขณะเดียวกัน ในสายตาญาติสนิทมิตรสหาย จะเห็นเหมือนกันหมดว่าผู้ป่วยเสียชีวิตไปแล้ว เรื่องทำนองนี้เอง ที่เกิดขึ้นกับคนตายแล้วฟื้น นั่นคือ ดูเสมือนตายจริงๆ แต่สามารถคืนชีพขึ้นมาบอกเล่าเรื่องอันระทึกได้เป็นฉากๆเช่นการผจญภัยในยมโลก พบเจอสัตว์นรกโดนลงทัณฑ์ บางคนเดินผ่านประตูมิติสนธยา พบสิ่งประหลาดมหัศจรรย์ บางรายถึงกับพบเห็นเทวดาบนสวรรค์ เจอเทพเจ้าศักดิ์สิทธิ์ที่มีอำนาจให้คุณให้โทษแก่มนุษย์ ทั้งที่เรื่องทำนองนั้น ผู้ป่วยไม่เคยรู้เห็นมาก่อนในชีวิต ดังเช่นเรื่องที่ข้าพเจ้าได้รู้จากคำบอกเล่าของคุณสิทธิ์ อาชีพเสมียนโรงรับจำนำ ในปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบ เขาปลูกบ้านพักอาศัยอยู่ในย่านซอยอินทามระเขตห้วยขวางกรุงเทพ จากบรรทัดนี้ คำว่าผมคือสรรพนามของคุณสิทธิ์เจ้าของเรื่อง ต้นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ผมมีเรื่องกลุ้มใจกับคนในครอบครัวจนเบื่อชีวิต รู้สึกว่าการมีชีวิตของผม จะสร้างความทุกข์ให้แก่คนอื่น ทางที่คิดว่าดีคือ อัตวินิบาตกรรมตัวเอง ผมตายไปเสียได้ คนที่ยังอยู่คงสบายใจขึ้นเป็นแน่ แอบคิดแต่ช่องน้อยแต่พอตัว แน่นอนเช่นนั้นแล้ว เลยซื้อหาสารพิษมาดื่มกินหนึ่งขวด ได้ยินว่ามีคนเคยกินครึ่งขวดก็ถึงแก่กรรม แต่เพื่อให้ชัวร์ผมกะว่าจะดื่มหมดขวดทีเดียว เย็นวันที่ตัดสินใจดื่มสารพิษผมใช้ห้วงเวลาสุดท้ายเขียนจดหมายลาตายหนึ่งฉบับ เพื่อให้ตำรวจเชื่อสนิทว่าผมเจตนาฆ่าตัวตายเอง ไม่มีใครวางแผนฆาตกรรมซ่อนเงื่อน คนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่จะได้ไม่เดือดร้อนเพราะการตายของผม เขียนใกล้จบ ผมเปิดขวดสารพิษ ยกดื่มรวดเดียวครึ่งขวด ตอนสารพิษไหลเข้าสู่ปากลงสู่กระเพาะอาหาร รู้สึกคลื่นเหียนแทบอาเจียนออกมา วิธีแก้ ผมอมบ๊วยเค็มสองเม็ดถึงจะหายคลื่นไส้ หลังจากนั้นก็ขึ้นเตียงล้มตัวลงนอนหงายเหยียดยาว เฝ้าสังเกตอาการก่อนตายว่าดีร้ายประการใด ที่กล้าสังเกตเพราะนาทีนั้นอยากตายเต็มแก่ ไม่มีความกลัวตายเหลืออยู่อีก ดังคำที่ว่าคนเราในเวลาหนึ่งเดียวมีอารมณ์ได้เพียงอารมณ์เดียว ถ้ากล้าจะไม่กลัว ถ้ากลัวจะไม่กล้า ถ้ารักจะไม่ชังถ้าชังจะไม่รัก สิ่งแรกที่รู้สึกคือ เนื้อตัวเริ่มชาดิกเหมือนเหน็บกิน มือเท้าเริ่มขยับได้ยากถึงยากมาก เหงื่อกามเริ่มไหลพลักจนเสื้อกางเกงเปียกโชกชุ่ม อวัยวะทุกอย่างในร่างกายปั่นป่วนไปหมด เส้นเลือดเหมือนจะระเบิดแตกตลอดเวลา ถ้าไม่ใช่การฆ่าตัวตายอย่างผมรับประกันได้เลยว่า จะเกิดความรักตัวกลัวตายสุดขีด ทั้งนี้เพราะช่วงเวลาก่อนขาดใจตายทรมานทรกรรมแสนสาหัสจริงๆ ฉะนั้นโปรดจำไว้เถอะว่า ปัญหาทุกอย่างมีไว้ให้แก้ อย่าแก้ปัญหาด้วยการคิดสั้นอย่างผมเป็นอันขาด ก่อนสิ้นใจ ผมมีอาการหูดับไม่ได้ยินเสียงอะไรอีก ในตาดับต่อให้เบิ่งตาโพลงก็มองไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น รู้สึกชัดเจนว่าหัวใจเต้นช้าคล้ายไม่อยากเต้นอีกแล้ว แต่ที่แน่ๆผมไม่มีความกลัวตายเลย การตายก็เหมือนการนอนหลับนั่นเอง ในความคิดส่วนตัวของผมตอนนั้นที่เป็นความคิดแบบประชดชีวิต ช่วงเวลาหูดับในตาดับสติเลอะเลือน ดูเหมือนร่างของผมโดนใครก็ไม่รู้หอบหิ้วออกจากห้องนอนออกจากบ้าน พาไปยังที่อีกแห่งหนึ่ง ถึงที่แห่งใหม่ รู้ภายหลังว่า ถูกนำมาถึงมือแพทย์ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ สติสัมปชัญญะของผมลางเลือน ท้ายสุดของสุดท้าย ความรู้สึกดับวูบลงอย่างกระทันหัน เสมือนหนึ่ง ทีวีจอดำมืดอย่างฉับพลัน เพราะถูกกระชากปลั๊กจากเต้าเสียบ อึดใจถัดมา เกิดความอยากลุกขึ้นยืนอย่างแรง หูตาที่ดับกลับคืนมาเห็นและได้ยินชัดเจน แต่แพทย์ในห้องฉุกเฉินกับนางพยาบาลไม่ยักเห็นผมลุกขึ้นจากเตียงผู้ป่วย ไม่ห้ามหรือเข้ามาประคอง ส่วนผมลุกยืนเต็มสองเท้าแล้วเหลียวหน้าไปมองร่างตนเองที่ยังนอนนิ่งบนเตียง รู้สึกแปลกใจมากที่ผมมีถึงสองร่างในคนคนเดียวกัน ร่างบนเตียงสงบนิ่งไม่ไหวติง อกไม่กระเพื่อม ใบหน้าขาวซีดราวผีตายซาก พลันเกิดรู้ได้เองว่านั่นเป็นร่างซึ่งตายแล้ว ส่วนที่ยืนอยู่เป็นวิญญาณ ทั้งสองร่างสวมใส่เสื้อผ้าเหมือนกันเปียบ เผอิญผมไม่รู้ร้อนรู้หนาวกับความตาย นึกว่าดีเสียอีกที่ความตายของผม ทำให้คนอื่นที่ยังอยู่มีความสุข ส่วนร่างใหม่หรือวิญญาณ เบาสบายคล่องแคล่วกระฉับกระเฉง ผมจะไปจากที่นี่ ไปจากทุกเรื่องราวที่ผมเคยเจ็บช้ำ ทันทีที่คิดว่าจะไป ร่างผมก็มาปรากฏอยู่นอกรั้วโรงพยาบาลพระมงกุฎ ความเร็วจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง เร็วเท่ากับความคิด ช่วงโพล้เพล้ใกล้ค่ำ รถราพาหนะบนท้องถนนหน้าโรงพยาบาลหนาแน่นติดหนึบ ใกล้เคียงกับสมัยปัจจุบัน ทิวทัศน์สองข้างทางก็ไม่ต่างกันเท่าใดนัก สิ่งที่แปลกแตกต่างออกไปคือ บาทวิถีริมกำแพงรั้วโรงพยาบาล มีหญิงชายทุกเพศวัยทุกชาติภาษา กำลังนั่งนั่งยืนยืนอยู่เป็นจำนวนมาก เสื้อผ้าที่สวมใส่เก่าคร่ำ และส่วนใหญ่สวมชุดคนไข้ ทั้งหมดนั้นมีอาการเหม่อลอยหมดอาลัยตายอยาก ไม่ว่าใครก็ไม่สนใจใคร ส่วนผมก้าวเดินไปตามฟุตบาทบาทวิถีอย่างไร้จุดหมาย ทิศทางที่ไปคือวงเวียนอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ก่อนถึงที่นั่นต้องผ่านซอยวัดมะกอก ผมเหลือบเห็นบุรุษร่างสูงสง่าสองคน ยืนอยู่หน้าซุ้มประตูทางเข้าวัด พลันเกิดนึกรู้ได้เองอย่างกระทันหัน บุรุษทั้งสองเป็นผู้มีคุณธรรมสูง ต่างกับพวกที่นั่งนั่งยืนยืนตามบาทวิถีเหมือนฟ้ากับเหว หนึ่งในสองบุรุษหันหน้ามามองผมก่อนจะพูดเปรยๆ
คนโง่จากห้วยขวางมาเดินท่อมๆทำไมแถวนี้ เขานึกเอาเองว่าเมียแอบมีชู้พ่อแม่ไม่ยกมรดกให้
เป็นคำตอบจากอีกบุรุษหนึ่ง ถามตอบคนละประโยคแค่นั้น บุรุษลึกลับทั้งสองก็กลับหลังหัน ก้าวเดินจนหายลับไปกับความมืดสลัวของซอยวัดมะกอก อากัปกิริยาขณะก้าวเดินเหมือนลอยเรื่อยๆเหนือพื้นถนน อันเป็นอากัปกิริยาเดียวกับผม แสดงว่าเป็นจิตวิญญาณเช่นเดียวกัน อาจเป็นภูมิเจ้าที่ หรือไม่ก็อาจเป็นนายป่าช้าวัดมะกอก ตอนเป็นจิตวิญญาณจะเกิดจิตรู้ขึ้นเองในสิ่งที่เราไม่เคยรู้ ทันใดนั้น ผมพบตัวเองเดินมาหยุดอยู่ใกล้ๆที่พักผู้โดยสาร มีคนยืนรอรถเมล์มากหน้าหลายตา ผมพลอยยืนรอจนรถเมล์แอร์ผ่านมาจอดป้าย เกิดนึกสนุกโดดขึ้นรถคันนั้นไปกับเขาด้วย จำได้ว่ารถเมล์แอร์สายนี้วิ่งผ่านสะพานควาย ถ้าลงตรงสี่แยกนั่งสองแถวเข้าซอยสุทธิสาร จะผ่านปากซอยอินทามระบ้านผม พอสอโน้นถนนสุทธิสารยังเรียกว่าซอย พลันเกิดรู้สึกว่าอยากกลับไปดูเหตุการณ์ที่บ้านสักหน่อย ดูทีหรือว่าการตายของผมมีคนสมน้ำหน้ากี่คน คนยินดีที่ตายเสียได้กี่คน แต่ละคนเป็นใครกันบ้าง แค่เกิดความคิดว่าอยากกลับไปที่บ้าน ผมไม่ต้องลงจากรถแอร์ไม่ต้องก้าวเดินไปรอขึ้นรถสองแถว จู่ๆร่างผมก็ไปปรากฏอยู่ภายในรั้วบ้านได้ รวดเร็วพอๆกับกระพริบตา ไม่ใช่การเหาะเหินเดินอากาศไม่ใช่การล่องหนหายตัว จะว่าไปมันคล้ายๆผมเปิดประตูแห่งกาลเวลา ก้าวจากมิติหนึ่งไปสู่อีกมิติหนึ่ง เสียเวลาก้าวเท้าเพียงแค่ก้าวเดียว และที่ว่าบ้านผมอันที่จริงเป็นบ้านคุณพ่อคุณแม่ ครอบครัวผมเป็นครอบครัวใหญ่ จึงต้องซื้อที่ดินขนาดใหญ่ปลูกบ้านหลังใหญ่ ภายในบ้านยังเปิดไฟสว่างจ้า คุณพ่อกับคุณแม่นั่งพูดคุยอะไรกันอยู่ที่ห้องโถงชั้นล่าง นอกนั้นไปเฝ้าดูอาการของผมที่โรงพยาบาล ตัวผมเองตายเป็นวิญญาณแล้วก็จริง แต่ยังมีอารมณ์ความรู้สึกทุกอย่าง อารมณ์เสียใจน้อยใจพ่อแม่ ยังสิงแน่นในจิตไม่เลือนหายไปไหน เกิดอยากรู้อย่างรุนแรงว่าพ่อกับแม่พูดคุยอะไรกัน ทันทีที่รู้สึกอยากกระหายเช่นว่านี้ ร่างผมหายจากที่เดิมไปยืนข้างโซฟาในห้องรับแขก ได้รับฟังในสิ่งที่ผมต้องการได้ยิน คุณพ่อกับคุณแม่ไม่รู้เห็นการปรากฏตัวแบบวิญญาณ เพราะมีสภาพโปร่งใสยิ่งกว่าอากาศที่มนุษย์ใช้หายใจ ขอบอกให้ทราบก่อนว่า คุณพ่อผมอายุแปดสิบสองปีคุณแม่อ่อนกว่าหนึ่งรอบยังแข็งแรงกว่า เลยต้องอยู่ดูแลคุณพ่อ ซึ่งปีนั้นแก่เฒ่าร่วงโรยเหมือนไม้ใกล้ฝั่ง จึงต้องงดไม่อาจไปเฝ้าดูแลผมเหมือนคนอื่นๆเรื่องที่พวกท่านสนทนากันคือเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งมีผลให้ผมคิดสั้น อะไรเป็นเรื่องที่ผมเสียใจคับแค้นใจ คำตอบคือ คราวหนึ่งผมแอบได้ยินท่านหารือกันทำนอง ลูกชายคนโตอย่างผมเป็นหนุ่มเจ้าสำราญ ชอบดื่มเหล้าเที่ยวกลางคืนใช้ชีวิตสำมะเลเทเมา ถ้ายกมรดกคือบ้านและที่ดินให้ จะรักษาสมบัติซึ่งท่านอาบเหงื่อต่างน้ำสร้างสมไว้ได้ตลอดรอดฝั่งละหรือ มันคงเอาไปขายซื้อเหล้ากินหมด ส่วนลูกสาวคนรองมีนิสัยมัธยัสถ์รู้จักอดออม ถ้ามอบมรดกให้ มรดกจะคงอยู่สืบไปตราบชั่วลูกชั่วหลานแน่นอน มูลเหตุที่พวกท่านหารือทำนองนี้เป็นเพราะ ผมเรียนไม่สูงจบแค่พาณิชย์เอกชน เลยได้งานทำไม่มีหน้ามีตาจำพวกเสมียนโรงรับจำนำ รายได้แทบไม่พอยาไส้ ผิดกับน้องสาวที่มีผัวเป็นนายทหารระดับผู้กอง อนาคตมีความจำเริญรุ่งเรืองไร้ขอบขีดจำกัด ทว่าค่ำคืนนี้เรื่องที่พวกท่านหารือกันต่างกับที่เคยแอบฟังเหมือนฟ้ากับดิน กล่าวคือ ทั้งสองท่านเสียใจมากที่มีส่วนทำให้ผมคิดสั้น ด้วยระยะหลังๆมานี้ผมทำตัวดีขึ้น การแต่งงานมีภรรยา ช่วยให้ผมกลับตัวหน้ามือเป็นหลังมือ อยู่ติดบ้านดื่มเหล้านิดๆหน่อยๆเรื่องเที่ยวแหล่งอบายมุขเหลือน้อยลง ลูกสาวเรา ได้ผัวดีมีอนาคตก้าวหน้า เรื่องความลำบากไม่ต้องพูดถึงกันอีก การมอบมรดกให้ ก็เหมือนมอบสมบัติใส่กระเป๋าว่าที่เศรษฐี ข้อสำคัญ เราเคยลั่นปากว่า จะมอบสมบัติให้ลูกชายคนโต ถ้ามันลำบากในอนาคตต้องนำสมบัติไปจำหน่ายจ่ายแจกก็สุดแท้แต่มันเถอะ หารือกันเท่านั้น ทั้งสองท่านก็มีน้ำตาไหลพรากอาบแก้ม พร่ำรำพันต่างๆนานาทำนอง กว่าเราจะคิดได้จะสายเกินแก้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้าเทวดาฟ้าดินมีจริง รับรู้คำบนบานสารกล่าวของเราแล้ว ก็ขอให้ลูกชายเราหายฟื้นคืนดีกลับออกจากโรงพยาบาลอย่างปลอดภัยด้วยเถิด ทั้งหมดที่ผมได้ยินได้ฟังอยู่ข้างโซฟา เป็นความปลาบปลื้มปลมใจ เสมือนต้นไม้ที่ตายแล้ว พลันมีน้ำทิพย์พร่างพรมให้กลับฟื้นคืนสู่การงอกงามอีกคำรบหนึ่ง ที่เคยคิดสั้นอย่างรุนแรง เปลี่ยนเป็นอยากฟื้นคืนชีพอย่างแรงกล้า ความอยากนี้เอง ส่งผมให้ไปปรากฏตัวอยู่หน้าห้อง ไอ ซี ยู ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ บริเวณนั้นมีญาติพี่น้องของผมเฝ้ารอฟังอาการของผมเต็มไปหมด ภรรยาผม ซึ่งมีส่วนอย่างสำคัญจนผมต้องคิดสั้นก็รวมอยู่ในกลุ่มด้วย เคียงข้างเธอเป็นบุคคลที่เห็นแล้วผมแสลงใจ มันคือหนุ่มหล่อหน้าสวย ที่แวะเวียนคอยรับคอยส่งภรรยาผม จากบ้านไปที่ทำงานจากที่ทำงานกลับมาส่งถึงหน้าประตูบ้าน ขณะที่ภรรยาผมจับมือถือแขนมันอย่างสนิทใจ โดยไม่แคร์ผมว่าจะพบเห็นภาพบาดตาหรือไม่ ถ้าไม่ใช่การคบชู้สู่ชายจะเป็นอื่นใดไปได้ล่ะ ทว่า สิ่งที่ผมได้เห็นและได้ยิน ผิดกับการคาดเดาของผมอย่างใหญ่หลวง ขอเล่าแบบย่อๆพอเป็นสังเขป เบื้องหลังความจริงที่ทำให้ผมเข้าใจผิดคือ หมอนั่นเป็นหนุ่มจำพวกแอบจิต หรืออีกนัยหนึ่งสาวประเภทสอง เคยเรียนหนังสือรุ่นเดียวกับเธอ ตั้งแต่ชั้นประถมถึงอุดมศึกษา เธอแต่งงานกับผม ซึ่งเป็นผู้ชายที่เลือกแล้วว่าใช่ ทว่าหลังแต่ง คนที่ใช่ยังรักสนุกเที่ยวกลางคืนจีบพริตตี้ และทำสารพัดที่เธอต้องช้ำใจ ภรรยาผม จึงวางแผนกับเพื่อนแอบจิต สร้างเหตุการณ์ให้ผมต้องหึงหวง จะได้อยู่ติดบ้านเลิกสำมะเลเทเมาเสียที เธอรู้ดีว่าผมคิดสั้นเพราะเหตุใด น้ำตาที่ไหลนองทั้งสองแก้ม คำพร่ำรำพันปรับทุกข์กับหนุ่มหน้าตาจุ๋มจิ๋มฟ้องความจริงทุกอย่างให้ผมรู้ มันเป็นข้อเท็จจริง ที่รู้ได้ตอนเป็นวิญญาณ มีร่างกายโปร่งใสพ้นไปจากการมองเห็น มันต้องเป็นความจริง เช่นเดียวกับคำพูดหารือของคุณพ่อคุณแม่ ส่วนผม เสมือนยกภูเขาออกจากอก ความรู้สึกไม่อยากตายเกิดขึ้นอย่างรุนแรงมาก พอๆกับความรู้สึกอยากมีชีวิตอยู่ วิบตานั่นเองผมรู้สึกว่า เรากำลังนอนอยู่บนเตียงในห้องฉุกเฉิน มีหน้ากากให้ออกซิเจนครอบบนใบหน้า มีสายน้ำเกลือเสียบที่ข้อพับแขน มีนางพยาบาลยืนข้างเตียงจับตาดูผมอย่างเป็นกังวล แต่แล้วแววตาเธอแปรเปลี่ยนเป็นปิติยินดี เมื่อเห็นคนไข้สามารถเปิดเปลือกตามองสบตากับเธอได้ ครู่ถัดมา ข่าวการรอดพ้นเงื้อมมือมฤตยูของผมก็รู้ทั่วกัน ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องและภรรยา สรุปว่าแพทย์เชื่อมั่นผมยังไม่ตาย เพราะคลื่นสมองยังทำงานอยู่ มันยังปรากฏบนเครื่องกราฟตรวจคลื่นสมอง การล้างท้องนำสารพิษออกจากร่างยังอยู่ในวิสัยที่หมอทำได้ ส่วนผมเอง ผมเท่านั้นที่รู้ความจริง ว่าตนเองตายไปอย่างน้อยชั่วคราว ผมได้สัมผัสความจริงแปลกๆตอนวิญญาณออกจากร่าง ไม่ใช่นอนหลับและฝันไปเด็ดขาด คาดว่าดวงผมยังไม่ถึงคาด ชะตายังไม่ขาด เลยมีเหตุการณ์ที่ทำให้ผมรอดตายมาได้